แล้ว พี่เปิดตูให้ละ เออออกข้างนอกเลย ออกข้างนอกเลย พี่เปิดตูให้แล้วออกข้างนอกเลย เออ บินออกไปเลย ตรงไหนออกข้างนอกแล้ว ออกไปเลย ประตูตรงนั้นน่ะ เห็นประตูตรงนั้นไหม ไม่ต้องไปเกาะที่อันนี้เลย ออกข้างนอกเลย จิ๊บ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 ออกข้างนอกเลย ออกข้างนอกเลย จิ๊บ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  เห็นประตูไหมเห็นประตูไหมประตูอยู่นู่น ออกเลยค่ะ ออกเลยค่ะ ประตูอยู่นู่น ออกเลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ออกข้างนอกเลยตรงนี้ตรงนี้ เร็ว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  โอ้คนเก่งเก่ง โอ้ยคนเก่งเก่งข้างนอกอยู่ตรงนี้ค่ะ ประตูอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ออกข้างนอกเลยค่ะไหนคนเก่งไปไหนละคะทำไมคนเก่งไปอยู่ตรงนั้นล่ะคะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ คนเก่งเก่งคนเก่งเก่งแต่คนเก่งออกไปข้างนอกไป
แฮปปี้ตอบคำถามหมดแล้ว
โอ้
ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะ
ไปคนเก่งๆออกข้างนอกเร็วออกข้างนอกเร็ว เออเนี่ยแหละออกไปเลยออกไปเลย โอ้อีกนิดเดียวเออออกเลยออกเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว คนเก่งๆออกข้างนอกเลย นกจิ๊บจิ๊บ นกจิ๊บจิ๊บเออออกข้างนอกเลย นกจิ๊บจิ๊บ แล้วหนูเข้ามายังไงเนี่ยนกจิ๊บจิ๊บเออออกไปเลย ออกข้างนอกเลยเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ยตรงนั้นน่ะ ออกไปได้ค่ะออกไปได้ค่ะออกไปได้ค่ะ บินวนอยู่ค่ะออกเลยค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเมื่อคุณตายไป
อยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวเนี่ยประตูอยู่นู่นน่ะเห็นประตูไหมเออ น่ะยังบินวนอยู่น่ะ ออกข้างนอกเลยค่ะคนเก่งๆค่ะ
เพราะแม่ผมสอนให้ผมพึ่งพาตัวเองได้เข้าใจว่า